ครับสวัสดีครับ นายพลฟาร์มไก่พม่ามาล่อนะผม อีกตัวนึงครับผม เป็นคู่ตัวแรกครับตัวตัวเมื่อกี้ครับ นี่ประมาณสองห้าสองหกนะครับ ก็ยังไม่ได้ชั่งแบบเป็นทางการเขาจับมาก็ ลงให้ดูนะครับ นะฮะ ใครจะแบ่งก็แบ่งกันไปครับเดี๋ยวราคาไหลนะเพราะว่าบางทีผมแบ่งไปแค่สองพันเนี่ยแล้ว คนอื่นเอาไปไหลต่อนะครับ ไหลไปถึงห้าหกพันอย่างเงี้ย นี่ครับผมวัดดวงทุกตัวนะผมไม่ตีไก่นะผมบอกไว้ก่อนนะ ที่ฟ้าไม่ตีไก่นะฮะ ดีก็ดีไปครับแล้วก็พอมา ซื้อทีหลังแล้วก็ มันก็จะเป็นอีกราคาเพราะไก่ไปอยู่ที่คนอื่นแล้วนะครับ นี่ครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะผมนี่ครับแข้งเขียวนะตัวนี้นะ ลักษณะดีครับไม่ต้องห่วงนะเนี่ยครับ กระดูกกระเดี่ยวนี่ หายห่วงนะครับไม่มีเสียเปรียบแน่นอนนะครับ โอเคนะครับใครสนใจเดี๋ยวทักมานะครับผม นี่ก็วัดดวงสองพันครับ สองพันนะครับผม ครับสวัสดีครับ